เครื่องบรรจุของคุณเมธาครับกับสายพาน นะครับมาลองเทส กับ ตัวนี้นะครับวาง ปึ๊บ ครับ นี้เราตั้งความยาวถุงนะครับไว้ที่เจ็ดเซน ครับ จะลอง
อันนี้เราซีลออกมาจะเป็นซีลสามด้านนะคะ คุณลูกค้า ซีลออกมาแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลย อันนี้ขนาดฟิล์มหน้ากว้างอยู่ที่ สิบหก เซนนะคะ พับซีลแล้วจะอยู่ที่ แปด เซนนะคะ คุณลูกค้า